หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ งานบำเพ็ญกุศลศพนะครับ หลวงพ่อธนูชัย จันโทภาโสนะครับ อายุ 67 ปีนะครับ เป็นพี่ชาย พระพี่ชายของพระอาจารย์ปลัดศักดิ์ศรี จันทวังโสนะครับ เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
มีใครมาร่วม
เด้อนะครับ นี่เป็นบรรยากาศก่อนสวดอภิธรรมศพนะครับ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ตั้งแต่แรกโน่นนะครับ มาด้วยกันที่วัดบ้านเก่าบ่อโน่นนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เดินทางมานี่นะครับ ญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ เด้อ ตายในผ้ากาสาวพัสตร์นะครับ พี่ชายของหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ ญาติโยมก็มาร่วมบำเพ็ญกุศลศพด้วยกันนะครับ เด้อ เยอะพอสมควรนะครับ บ้านหาดแพงนะครับ วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ เห็นหนูน้อยใส่แว่นตานะครับ ตัวเล็กๆ แต่ว่าใส่แว่นตา เงยหน้าขึ้นหน่อยสิเนี่ย ชื่ออะไรนะเนี่ย
ชื่อน้องดาริน
น้องดารินนะครับ นี่ ตัวเล็กๆ แต่ว่าใส่แว่นตานะครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังนะครับ นึกถึงหลานเลยนะครับเนี่ย เด้อนะครับ มีคนเกิด มีคนแก่ แล้วก็มีคนตายนะครับ เด้อ หลวงปู่ท่านนะครับ บำเพ็ญบารมีมาดีแล้วนะครับ เราก็มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มเติมให้ตัวเองด้วยนะครับ ให้หลวงปู่ท่านด้วยนะครับ เด้อ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ก่อนที่จะได้ร่วมฟังสวดอภิธรรมศพนะครับ เหลือประมาณนะครับ 15 นาทีนะครับ ก็จะได้เวลานะครับ รอความพร้อมก่อนนะครับ เด้อ ญาติโยมมาแต่หลายที่ด้วยกันนะครับ
เตรียมความ
จากปฏิรูป จะเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม พี่น้องชาวบ้านหาดแพง สุขุสุคนนะ พี่น้องจากทั่วสารทิศ แม้แต่จากบ้านเก่าบ่อนะครับ จะเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ เรียกว่าเป็นเจ้าภาพร่วมทุกท่านทุกนาม คู่มื้อนะ ทุกวันให้เฮาเฮ็ดปฏิบัติมา แม้แต่จะมีว่าจากเทศบาลเนาะ จากเทศบาลตำบลมาเป็นเจ้าภาพ ไม่ว่าใครจะเป็นเจ้าภาพก็ตาม แต่พี่น้องชาวบ้านหาดแพงจะเป็นเจ้าภาพร่วมทุกวันนะครับ มาร่วมฟัง ฟังมา 6 โมงเย็น มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านปฏิรูปนำมานำนะครับ ผู้ใหญ่สถาพร สุขธรรมเนาะ ผู้ใหญ่บ้านปฏิรูปหมู่ 9 มื้อนี้นำมาด้วยครับ พระอาจารย์พระวิจิตรสุตตาธิคุณ เพิ่นก็มานะครับ พระคุณเจ้ามาหลายเด้ จากบ้านเก่าบ่อ มื้ออื่นเราประกาศข่าวบุญ บ่แม่นว่าบอกให้มาในนามที่ว่าให้พี่น้องหนักใจว่าแจ้งทำบุญเพิ่นบ่พอนะครับ แต่เฮาว่าสาธุ เพิ่นมาหลายๆ เพิ่นมาให้เฮาได้ทำบุญ จากบ้านเก่าบ่อ อีโตนเป็นแม่ชีนะครับ พระอาจารย์มหาอดิศักดิ์เพิ่นว่า คนขับรถติดเกี่ยวข้าว นัดว่า นัดรถเกี่ยว เกี่ยวมื้อนี้ มื้ออื่นนะ คนอันขับรถน่ะรถบ่ได้มา แม่ชีก็ขอสาธุนำ ขออนุโมทนา แม้บ่ได้มาเพิ่นก็ยังนั่นดอกเนาะ แม่ชีเนาะ คำสิทาย่างมาหรือว่าขี่ซาเล้งสามล้อก็ไกลโพด
หายากคักคนขับรถ หายากคักเด้หลวงตาว่า
ถ้าเพิ่นได้มาเบิ่งทิวทัศน์ ได้มาเบิ่งหม่องเมรุชั่วคราวของหม่องที่เฮาไปเตรียมมื้อนี้ พระอาจารย์ธนูชัยนี่เนาะ โอ้ย เพิ่นก็สิสาธุ หลวงตาเพิ่นก็ยังไปว่า ป๊าด เพิ่นว่าไปงานพระราชทานเพลิงศพ ยังบ่ปานนี้ เพิ่นว่า โอ้ ผมเลย โอ้ย ขนหัวลุก โอ้ย แต่เฮาเฮ็ดด้วยความตั้งใจ เกี่ยวกันว่าซั่น ทั้งเม็ดมีงานศพลัดหน้าเฮาแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เฮาก็ฌาปนกิจศพเนาะ เมื่อเช้าหงายพระเข้าเก็บกระดูก เคี่ยวใส่กันว่าซั่นคู่มื้อ ที่เฮาก็ยังว่า เพิ่นยังว่าเห็นยังว่า ป๊าด ที่เฮาก็ยังพากันเฮ็ดได้ปานนี้เนาะ เบิดเว็นเบิดคืนนะครับ เมื่อคืนนี่มันทางพระอาจารย์ อาจารย์ไหวก็ยังปาดที่โด เฮ็ดหลังคาเฮ็ดหยังบ่แล้ว จนบ่ได้นอนได้เพิ่นก็ได้ ผมไปเห็นอยู่ เพิ่นเว้ามาปานนี้ เพิ่นว่า โอ้ย ผมยังขนหัวลุกนะครับ เป็นเจ้าบุญพี่น้องบ้านหาดแพงเด้อ การได้ส่งสักการะครั้งสุดท้าย หลวงตาเพิ่นมาแล้ว เพิ่นเว้า เพิ่นย้องผมคู่เทื่อ ผมก็ยังฟังอยู่ เพิ่นย้องย้อนหยัง เพิ่นว่า เว้าโลด เว้าไปเรื่อยๆ นั่นนะ ผมเว้าไปนี่มีสาระบ่มีสาระบ่รู้จัก เพิ่นถามว่า เว้าโลด เว้าไปเรื่อยๆ ถ้าเพิ่นออกสำเนียงไปทางอุบลแล้วนะ ผมนี่อยู่โดนส่ำใด ผมเว้าไทย ผมมันแสบบักหูดขึ้นโลด เว้าไทยได้บ่โดน ผมบ่เกิน 30 นาทีนะครับ แสบบักหูดขึ้น เว้าไทย ผมสิเว้าภาษาผม ไปเว้าอยู่ไสก็ตาม เพิ่นจะมาจากไส คุณมาจากไหน ผมนครพนมครับ เขาสิรู้จักภาษาเลย ไปมาได้บุญนำกันหลายๆ ครับ ตอนนี้ขอเวลาตัวเอง ทวงเวลา รอเวลานี่
เดี๋ยว อันมาปิดไฟนี่ให้แน่ ตามันสิบอด บ่ได้
ปิดไฟหม่องใด
นี่ล่ะ
อาจารย์มหาพล ปิดไฟหม่องหลวงตาเพิ่นเหลื่อมตาหม่องไฟเหลื่อมๆ อยู่ใต้นะ ไฟเลย ไฟสีฟ้าๆ นะ อาจารย์พลอยู่ไส มีสวิตช์ปิด ครับ